ลองบี อุ้ย ห้องได้เอ้ยขึ้นบนอุ้ย อุ้ย วันนี้หอนคืนสู่แอลมังกรอีกครั้งนะครับ <laughs> โคตรคิดถึงสไนบอลนี้ ย้อนวันวานแอลมังกร วอลแคน โอ้ อื้อหือ โมเดลที่ โดดเด่นไม่เหมือนใครนะแอลมังกร
โอ้โห โอ้ยไวล่างครับ
มาล่างอะพี่
อะไรนะ คุณผมไงครับ
ลองยาวดัน เฮ้ย อ่า ยาวหนึ่ง เฮ้ยไปล่างพี่ เรียบร้อย เอ้ย
ไวล่างไวล่าง
อุ้ย
ล่างออก
โอ้ sorry ขอโทษครับผม เฮ้ย มา
ไอเจ็บ
โอ้โห movement แอลมังกร
น้อง
โอ้โห อุ้ย ลืมไปเราไม่ใช่ตัววิก โอ้โห
เอาเอาเคแท็กไหม
วิ่งหนีไม่ทันนะครับ
เอาเคแท็กไหม
ในในมังกรมีเหรอ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ ใช่ แต่เล่นแอลมังกรเลยเฟียวๆ <laughs> แต่ว่า ต้องปรับตัวนิดนึง ตัวอาวุธน้ำหนักเบามากเลย
ซอยพี่ซอยตัวอ้วน
พอเล่นแล้ว movement คือคนละ feeling กับ Barrett เลย
ตัวผู้
สวยพี่
วางเปิด
เหมือนจะเข้า B ได้นะ
Bomb has been planted.
อุ้ย ว้าวไวมาก โอ้ รวดเร็วมากครับพี่นี้ โอ้คม โหเบาเบากว่า น้ำหนักเบากว่า ที ทู ครับ คือ นี่ขนาดไม่ได้ใช้ตัววิกนะ แต่ ให้ feeling แบบโอ้
เลยพี่เยอะเลยนะ
ยาวดัน
กลับไปแล้ว
โอเคพี่ ผมล็อกให้ เฮ้ยบนรถ เรียบร้อย ไม่ ไม่มีน้อยนาเหลือแล้วพี่ สวย อ่า โอ้ ขอโทษครับผม โอ้โห รุนแรงมาก นี่ไงแบบว่า ตัว ไม่จำเป็นต้องตัวเต็มนะ
ยาวพี่ดันยาว จะระเบิดยาวเอ้ยยาวจะระเบิด
อุ้ย โอ้โหหันไปทีเพื่อนถึงหน้าบีแล้ว
ไว้ล่างตาย
ไวเกิน พลังตัววิก ไม่สิตัววิกแต่ว่า ต้องมีวิกด้วย
วางเอเลยพี่
พลังวิก ที่ไหนพี่
กองแกงพี่
โอเค สวยครับ โอ้
ผมไม่ได้เอาระเบิดมาไงแล้วผมเล่นซีไฟไม่ค่อยเป็น
ใช่เหรอซีซีไฟตรงไหนที่วางใช่ไหมครับ นี่ยังไม่เคยไฟถึงที่วาง <laughs> ตามเพื่อนไม่ทันโอ้โห คือขนาดผมหลบแล้วเนี่ย แบบ ถ้าไม่ใช่ตัววิกจะวิ่งหลบไม่ทันนะบางที ต้องเผื่อสวยพี่
สามแยก
เป็นสู้คิดแล้ว
แยก
เลือดหมด
เกียร์เอก่อนดิสวยสวย เอวางได้นะ
ไปด้วยไปด้วย
วางเอาวาง
เฮ้ย รวมที่ไพ่
<laughs> ในบี นะครับ อือหือ คือถ้าเป็นตัววิกแบบผมเผื่อแบบว่าเอ้ย คือมันชินนะพี่ถ้าเป็นเรียนนะวิ่งวิ่งหลบทันนะตัววิกแล้วก็ชินไปละ
มันบักมั้งพี่
พอเล่นตัวนี้ตัวนี้แบบ วิ่งไม่ทัน ผมไป อุ้ย
เออ
โห ยาวดันหรือเปล่า ทีเจ็ดสองร้อยเมตร โอ้โห ผมตามไม่ทันแล้วขอโทษนะ <laughs> เพื่อนไปกันไวมาก
ไป
ของแกงเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวล็อกล็อกของแกงให้
ตีไฟแปะอยู่ตัวคู่นะ
โอเคครับผม ของแกงอุ้ยยูโดน <laughs> จบโอ้โห เรียบร้อย ไม่มีใครเห็นจบเมื่อกี้
ตึก
<laughs>
เจ็บ ตัว
อืมพลาดเลย เป้านี่ ยิงไม่โดนนะครับผม เตื่นตื่น wake up ตัวเองก่อน <laughs> ไว้ล่าง โอ้โห ขอโทษนะครับผม ไม่ได้ดู ไม่ได้ส่องไว้ล่างอยู่
อุ้ย
I'm sorry
ไว้ล่างเจ็บมากกลาง
สไลด์ที่ ล็อกไม่ถูกสักทาง
กันได้ลง
<laughs> ผมจะต้องให้เครดิตแอลมังกรแล้ววันนี้
ปาดแบบ
อาวุธ ที่คุณคู่ควร กลับไปแล้วพี่กลับไปล่างเข้าไปแล้ว เฮ้ย อ่า เห็นนะ คันนี้โอ้
Bomb has been planted.
เฮ้ยตัวท้าย หุย
Red team win.
เอาเรื่อง โอ้โหด่านโปรเวนที่จริงใจ <laughs> ด่านปราบเซียนมาแล้วไง นี่ไงได้จังหวะเอาแอลมังกรมา test กับด่านปราบเซียนแล้วนะฮะ <laughs> test ประสิทธิภาพ ด่านนี้ผมไม่รู้จะไปเล่นตรงไหนแล้ว เป็นฝั่งบุกนะประเด็น สะพานไม่เห็นนะสะพานไม่ดันไม่ดัน ระวังระวังกลางอะพี่ห้องวัด
ไอ้
เมื่อกี้มีคนสะกิดมา
ต่อวัด
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โห ขอ skip ช็อตเมื่อกี้เลย คือแบบ <laughs> ตัดเอาตัดเอา ไม่ได้เล่นเลย <laughs> วิ่งไปโบะ เขาแม่นมาก บีดันบีดันพี่ เฮ้ย บีมานะ
เนี่ยอะไร
เจอเจอ
โอ้โหติดบั๊ก
เฮ้ยบ้านเราข้างล่าง
บ้านดันบ้าน
โอ้ my god
สะพาน
แป๊บนึงนะ ลองบี อุ้ย
Headshot.
โอ้ เอ้ย เหตุกันอย่างรวดเร็ว แล้วช็อตเมื่อกี้ โดนได้อย่างไร จังหวะ ไม่ได้ไม่ได้ scope เลย คือไม่ได้กดสับเลยนะ แบบล็อกจัดเมื่อกี้ผม
เดียว
กดไม่ทันนะครับ
กลาง
<laughs> ห้องวัด ห้องวัดกลางคนหนึ่งครับ เอ้ยที่ผมไปเล่นบีด้วยพี่ ปาขึ้นบนไปแล้ว บ้านเราสวยครับผม เรียบร้อย บ้านบ้านเราล่วงไปแล้ว เกิดขึ้นไวมาก <laughs> ไม่ทันเนี่ยถ้าไม่ได้เปิดเสียงก็ไม่รู้บางที จริงเป็นเป็นเหมือนกัน บางทีแบบเฮ้ย เห็นอยู่แบบไปไหนแล้ว อ๋อ เพื่อนเราเก็บไปแล้ว
เห็นเพื่อน
<laughs> ในบีเคลียร์พี่ โอเค ผมล็อกล็อกห้องล็อกให้
แค่ลอยวะ
เฮ้ย สวย บีได้บีได้ วางโรดวางโรด
Bomb has been planted.
เฮ้ย โคตรชอบ H bar สีนี้เลยแบบ
เสาใหญ่เสาใหญ่ยังอยู่
skin silver
สวย
สวยจ้า
ลงลงลง
Headshot.
โอ้ย H bar ที่จริงใจ
เห็นพี่เขาเล่นสไนแล้วจับเฮดบาร์นึกว่าเล่นสไนรัว
<laughs> ใช่เหรอ จบ กลายเป็นสไลด์รัวไปแล้ว
ผ่านจะวิ่ง
อุ้ยอุ้ย
Headshot.
อุ้ย คือแอลมังกรนะแบบ เป็นหนึ่งในสไนที่แบบ scope ตรงมากนะสำหรับผมนะมันให้ความรู้สึกแบบว่า quick scope เรามั่นใจมากนะครับ ประเด็นคือแบบใช้แท็กเปิดได้ฟรีด้วยนะ นี่คือแบบอีกหนึ่งอาวุธที่ จริงใจนะฮะ ย่างชอบ ห้องลกเอ้ยไม่ใช่ห้องลอยพูดผิด อืม ไปดีกว่า บีเพียบเลยครับ เจอไหมพี่ ล่าสุดห้องลอยคนหนึ่งเมื่อกี้
ห้องห้องไอ้ห้องข้างบน
ห้องได้เอ้ยขึ้นบนอุ้ย อุ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ละ มากับดวงอีกแล้ววันนี้ ดวงดีจ้านะครับ <laughs> สะบัดไปอุ้ยโอ้โห เฮ้ย อือหือ ไนท์ทายครับพี่ โดนเหมือนกันเลยครับ <laughs> ผมมัวแต่พูดนะ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ฟังทรงฟังเสียงเลยนะเพื่อนแจ้งแล้วด้วยนะเมื่อกี้ผมขอโทษเลยครับ
เอนะ
พลาดจากใจจริง โอ้
สะพานพี่สะพานมาสะพานมา
หนังตาเริ่มย่อนนะ ใกล้ร่วงแล้วในชีวิตจริง เฮ้ย เอไหม
ตั้งสะพานแล้ว
ผมเข้ามาละ <laughs> แทงให้เลย ห้องวัดห้องวัดพี่รอห้องวัด
เอนะกลาง
ดูซอยให้
ตามตามเอมา
เฮ้ย เสียงห้องวัด เฮ้ย อ่า ซอยซอยครับ
สะพานสะพานสะพาน
โอ้
สะพานมา
เฮ้ย เม็ดเดียวจอดตลอดนะครับวันนี้ คือ
เลือดเหรอ
แอลมังกรกับหัวกระสุนเนี่ย
ซ้ายน่ะ
เท่านี้เพียงพอแล้ว สำหรับการวอลแคนในวันนี้ <laughs> แคสหมดนะครับ ไม่ใช่อะไร ซื้อตัวละครไม่ได้ จัดหัวกระสุนสบายไปหมดเลยแคส <sighs> รู้สึกวันนี้ โอ้โห เสียงไม่ค่อยมีนะ แต่ว่าพูดเยอะมากเลย <laughs> ใช่ไหม อ่า โอเค ถ้าทุกคนชอบเราก็ ขอบคุณนะ <laughs> เริ่มรั่วแล้วผม ดึกๆแล้วเริ่มรั่วนะ อุ๊ย อุ้ย แล้วคุณมารับกระสุนแทนให้ผมเลย อุ๊ย
เม็ดเดียว
โห คมมากครับ พี่กระสุนคนนี้ ห้องวัด ผมมาให้พี่ เฮ้ย สวยครับ
Bomb has been planted.
กลัวนะเว้ย
คนท้ายใช่ไหม โอเค เฮ้ย โอ้โห นัดเดียว <laughs> ใคร
สาม
ยิงไว้เจ็บมาก เฮ้ย ได้อยู่นะพี่เมื่อกี้ ถ้าแบบเราเข้าสองทางพร้อมกัน สวยครับ เอาวะ ตีตื้น ตีตื้น สู้ๆครับ
โอ้โห
โอ้โห
เจ็บแล้วพี่พี่อะ
ด้านเนี้ยแบบ
อะไรวะ
วิ่งเข้าที่วางแล้ว
ไม่รู้จะเล่นมุมไหนจริง
ห้องลกน่าจะ
เดินตามขอเดินตามเพื่อนแล้วกัน
ล็อกสะพาน
สวยแล้ว พี่ช่วยด้วย เขื่อนล่าง อ้าวเรียบร้อย I'm sorry เป้านิ่งจริงไม่เคยโดน
เหลือสองตัว
โอเคพี่ มี ปืนใครตกตรงไหนไหมขอเก็บ <laughs> ขอไปเก็บหน่อย ข้างหลังเหรอตรงน้ำพุนะ
ไม่ต้องใช้ไอเทมแล้วพี่นั่นแหละ
อ๋อเออว่ะเก็บได้เลยผมลืมไป นึกว่าใช้ไอเทมเก็บอาวุธศัตรู
สองตัว
อือหือ นี่ไงพอเป็นทีเจ็ดดีไปด้วย ลาก้อย see you again เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงบีบแต่ ไม่โดนสักนัดเลยครับผม คือ damage ศูนย์นะเอาง่ายๆเลยครับโอ้โห ไม่โดนเลยนะครับผมอะไรครับเนี่ย <laughs> พอก่อนพักก่อน ไม่ถึงไปนอนแล้วนะแบบนี้
เฮ้ยสะพานสะพาน
<laughs> ไม่ไหว โอ้
โอ้ยยิงตัวหลังเลยนะ
เต็มแม็กไม่โดนเลยนะฮะ
ตัวแล้ว
มันไม่ใช่แล้ว สะพานดันนะพี่ หืมหมดเสียงแล้ว เสียงแหบ เฮ้ย โอ้โหบ้านเราอะพี่ สะพานสะพานลงมาแล้วนะ <laughs> โชคดีครับทุกคน เฮ้ย ใช่เมย์เหรออ๋อ เอาไงดี ผมไม่แน่ใจว่ามีสะพานอีกคนหรือเปล่า เหมือนคนละคนเลยเมื่อกี้ เสาใหญ่เหรอเดี๋ยวผมเช็คให้ ไม่ต่างกันพี่ชาย <laughs> น้องก็ เลือดจะหมดหลอดแล้ว โอ้โห อืม ไหนทรายครับผม
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out.